Wow.
สวัสดีครับพี่น้องนี่คือผลงานการเทรด อี ยู อาร์ ยู เอส ดี แล้วก็ทองคำนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ทำกำไรได้ หกร้อยห้า บาทนะครับ ก็ยังทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับ นี่คือผลงานการเทรดที่มีมาตรฐานนะครับ สามารถทำกำไรได้ต่อเนื่องอย่างยาวนานนะครับ
Wow.
ใครที่อยากได้กำไรแบบนี้หรืออยากได้กำไรมากกว่านี้นะครับ เรามีวิธีการที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับท่านนะครับ เราก็เพิ่มเงินทุนนะครับ เพิ่มออเดอร์นะครับ เพิ่มการออกคำสั่งที่เพิ่มขึ้นนะครับ กำไรก็จะเพิ่มขึ้นเองนะครับ การบริหารความเสี่ยง การมีความรู้นะครับ การออกออเดอร์ buy หรือ sell นะครับ เป็นจุดที่สำคัญนะครับ อยากมีความรู้แบบนี้ เทรดมานานยังไม่เคยได้กำไรหรือเทรดมาแล้วพอร์ตแตก อยากมีกำไรแบบนี้เรามีความรู้ที่จะถ่ายทอดนะครับ ทักมานะครับ ที่เทรดสร้างชีวิตนะครับ ก็สนใจก็มีคอร์สที่จะถ่ายทอดความรู้ให้สำหรับคนที่ต้องการสร้างอนาคต สร้างบ้านสร้างรถสร้างชีวิตใหม่ครับ รวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ